สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ diff ตรีโกณให้ดูกันนะคะ โดยมี สอง ข้อด้วยกัน โจทย์ข้อแรกก็คือ diff สิบ cos x ถ้าเราจำสูตรได้มันจะมี diff cos x เราจะได้ออกมาเป็นลบ sin x นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา diff cos ได้ลบ sin เราเอาลบหนึ่งไปคูณกับ สิบ เราก็จะได้ออกมาเป็นลบสิบคูณกับ sin x นะคะ อันนี้คือคำตอบข้อแรก ส่วนข้อที่สองเขาอยากได้ diff tan หก x เราจะมีสูตร diff tan x อยู่แล้ว ว่าได้ออกมาเป็น sec กำลัง สอง x ตัวข้างหลังเป็น หก x เราก็แค่เปลี่ยน x ข้างหลังเป็น หก x นะคะ จะได้กลายเป็น sec กำลังสอง หก x แล้วเราก็ diff หก x อีกรอบหนึ่ง diff หก x เราก็จะได้ออกมาเป็น หก เวลาเขียนตอบให้เอาเลข หก มาเขียนไว้ข้างหน้านะคะ จะได้ไม่สับสนกับมุม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็น หก คูณ sec กำลังสอง หก x นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ